บ้านหลังอื่นขายอยู่ที่ 30 ล้าน ทำไมบ้านหลังนี้ถึงขายได้สูงถึง 85 ล้านบาท ไปดูกันเลยครับ ที่นี่คือ Fantasia Villa 3 บ้านเดี่ยวระดับพรีเมียม ใจกลางย่านแบริ่ง บ้านหลังนี้ตกแต่งสไตล์วินเทจอังกฤษ ให้ความอบอุ่นดูหรูหรามากๆเลยครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน 3 ชั้น สร้างเต็มพื้นที่กว่า 156 ตารางวา ให้พื้นที่ใช้สอยแบบจุกๆ ถึง 800 ตารางเมตร ฟังก์ชันจัดเต็ม มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ มีห้องแม่บ้านแยกออกมาอีก 3 ห้อง ห้องโถงกลางบ้านใช้โทนกลม ตัดกับ chandelier หรู feel เหมือนเดินอยู่ในโรงแรมยุโรปดีๆ ทุกครั้งที่เข้าบ้าน ครัวหลักใช้หินอ่อนแท้ทั้งชุด มี island ขนาดใหญ่ ใช้ทำอาหารได้จริง ไม่ใช่แค่โชว์ และแน่นอนครับ บ้านระดับนี้มีลิฟต์ในตัวมาพร้อมเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาเดินขึ้นลงทั้ง 3 ชั้น พร้อมตู้เซฟนิรภัยขนาดใหญ่สำหรับของสำคัญที่คุณต้องการความมั่นใจ ดีไซน์รอบบ้านเป็นเส้นโค้ง ดูละมุนตา แต่ยังคงความแข็งแรง หรูหรา เหมือนโรงแรมระดับท็อป ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้แล้วนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด Glass House นะครับ เป็น Glass House ขนาดใหญ่ เชื่อมต่อระหว่างบ้านทั้งสองฝั่งนะครับ จุดนี้จะสามารถให้แสงที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ทำเป็นห้องนั่งเล่น หรือห้องทำงานก็ได้ครับ ทำเลก็คือที่สุดครับ Fantasia Villa 3 อยู่ห่าง BTS แบริ่งแค่ 1 กิโล ใกล้เมกะบางนา เซ็นทรัลบางนา และโรงเรียนนานาชาติชั้นนำ เช่น บางกอกพัฒนา SISB และโรงเรียนเซนต์แอนดรูครับ จะซื้อไว้เอง หรือปล่อยเช่าให้ผู้บริหารต่างชาติก็คุ้มมากๆ บ้านหลังนี้ให้เช่าเพียงเดือนละ 250,000 บาท หรือจะเป็นเจ้าของซื้อเองก็อยู่ที่ 85 ล้านบาทเท่านั้นครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ผมพาชมบ้านหลังนี้ บ้านแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับ ใครสนใจนัดชมบ้านหลังนี้ ติดต่อได้ที่เพจ D Grand House ได้เลยครับ